เราขอโทษกับสิ่งที่เราได้ทำในอดีตที่เราทำแบบเราไม่รู้อะไรเงี้ย แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่า เขาก็เป็นอีกหนึ่งชีวิตที่อยากมีชีวิตเหมือนอย่างเรา ขอให้พวกท่านทั้งหลายมาร่วมตักบาตรแล้วก็มาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญการตักบาตรของวารุตาด้วยค่ะ
ป่านี่มันเอาทางประป่ามาให้คือว่ามาตอนเช้าพระท่านเปียกฝนหรือเปล่า
ตกพอดี
พอเสร็จจากตรงนี้ปุ๊บก็
น้ำของข้า
เสร็จจากตรงนี้ก็ตกเลย
กันนี่คือกันมาเถอะ
เห็นทางนั้นน่ะ
ยะถาวาลิวหาปูราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิมปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนลโสยะธามณิโชติลโสยะธาม
อภิวา
ทานาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจาตาโลธรรมาวาทันติอายุวโนสุขัง พาลัง
สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้วนะคะ เมื่อวานฝนตกวันก่อนฝนก็ตก เมื่อฝนตกแน่นอนค่ะสรรพสัตว์ที่นี่เยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น โดย <laughs> มด พอฝนตก มดก็จะเริ่มขนไข่ไปแบบขึ้นมาอยู่ในที่แบบ น้ำไม่ท่วม แล้วก็ที่ตามมานั่นก็ยุง ยุงเยอะมาก และที่จะตามมาอีกนั่นก็คือไส้เดือน กิ้งกือ แล้วก็จะมี อะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงู เป็น ตั๊กแตน เป็นผีเสื้อ เป็นอะไร คือ การที่เราอยู่กับธรรมชาตินี่นะคะ มันเป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับ ว่าเราต้องอยู่ท่ามกลางกับสิ่งที่มีชีวิตหลายๆอย่าง สิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เรามองไม่เห็น สิ่งที่ดีต่อเรา สิ่งที่ เป็นอันตรายต่อเรา หรือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังเขา แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นชีวิตสัมพันธ์ เราอยู่โดยที่ขาดสิ่งนั้นไม่ได้ เพราะทุกชีวิตมันจะเป็นก็เรียกว่า วงเวียนหรือวัฏจักรหรือวงเวียนของชีวิต สัตว์ตัวนี้มีอยู่เพื่อที่จะเป็นอาหารของอีกสิ่งหนึ่ง อีกสิ่งหนึ่งมีอยู่ก็จะเป็นของอีกสิ่งหนึ่ง คือมันจะเป็นวนเวียนแบบนี้ ซึ่งมันทำให้เกิดมาเป็นธรรมชาติที่เป็นแบบสมดุล บางครั้งสัตว์บางตัวน่ารัก อย่างเช่นผีเสื้อบินไปบินมา อุ๊ยสวยจังอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนที่เขายังเป็นเล็กๆ เป็นตัวหนอนตัวบุ้ง อุ๊ยน่าเกลียดน่ากลัว และบางครั้งก็ส่งผลต่อผิวหนังเราด้วย แล้วก็มีอีกหลายอย่างที่เกิดมาก็น่าเกลียด สุดท้ายตายไปก็ยังน่าเกลียด คนเห็นก็ยังกลัว อย่างเช่น กิ้งกือ แล้วก็ไส้เดือน คือสิ่งนี้นะคะ อย่างเอาตัวอย่างไส้เดือนก่อนเลย ทำไมวรุตามาพูดถึงเรื่องสัตว์ในวันนี้ เพราะว่ามีคอมเมนต์จากน้องตะวันนะคะ บอกว่าพี่วรุตา คือพูดได้นะคะ แต่อย่าเอาภาพลงได้ไหม หนูกลัวจนขนลุกเลย ซึ่งเรื่องนี้นะคะ พี่วรุตาเคยเป็นค่ะน้องตะวัน คืออย่างกิ้งกือนี่นะ แค่เห็นนะ พี่กรี๊ดแบบกรี๊ดแบบกรี๊ดแบบลั่นบ้าน กรี๊ดแบบเหมือน คือหลุดโลกไปเลยอ่ะ คือกลัวมาก กลัวกิ้งกือมาก กลัวแบบสติแตกอ่ะ ใช้คำนั้นเลยคือแตกกระจุยกระจายไปเลย ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่าภาพสมัยตอนเราเด็กๆ เห็นลูกของลุง เขากลัวกิ้งกือ แล้วเราก็มองเขาตอนที่เขากลัว และภาพนั้นมันก็จำอยู่ในสมอง แล้วเราก็จะแบบ กิ้งกือนะ คือเราต้องกลัวนะ เราต้องกลัว เราเห็นแล้วเราต้องกรี๊ด เราต้องอะไรประมาณนั้น แล้วพอมาโตขึ้นเรื่อยๆ จนอายุประมาณสัก 40 กว่านะ ก่อนหน้านั้นก็ยังกลัวอีก พอมาอายุ 40 กว่า แล้วเราก็อยากมาใช้ชีวิตกับธรรมชาติ เราเลยมีความรู้สึกว่า เราจะหลีกพ้นจากสิ่งนี้ไม่ได้ แล้วจะทำอย่างไรให้เราแบบอยู่กับเขา แบบสงบเนาะ คือใจเราไม่ทุกข์ ใจเราไม่กลัวอะไรเงี้ย ก็เลยเข้าไปทำความรู้ ไปหาข้อมูล แล้วก็ไปทำความรู้จักเขาแบบไม่ได้ใกล้ชิดมาก แต่เพิ่มมากขึ้น ดูว่าเขารูปร่างลักษณะแบบเนี้ย เขามีประโยชน์อะไร เขาทำหน้าที่อะไรให้กับเราบ้าง แล้วเราจะหลีกเลี่ยงเขาได้อย่างไร อะไรอย่างเงี้ย พอเมื่อวรุตาได้ศึกษาว่าไส้เดือนจริงๆแล้วเขามีประโยชน์ต่อดินมาก ประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมมาก เพราะเขาจะกินใบไม้ จะย่อยไอ้สิ่งที่เป็นธรรมชาติให้กลับไปเป็นปุ๋ยของดิน แล้วก็จะทำให้ต้นไม้ของเรานี่เจริญงอกงาม ได้สารอาหารจากที่เขาย่อยพร้อมกับได้อุจจาระของเขาด้วย ได้อะไรหลายๆอย่างจากการมีชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาเป็นสัตว์ที่เขาทำงานให้เราโดยที่เราไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องว่าจ้าง ไม่ต้องไปว่าเธอต้องไปทำงานนะ ไม่ต้องอะไรอะไรทั้งนั้น นี่คือสิ่งที่วรุตามองกลับไป พอมองกลับไปเวลาเห็นภาพเขาจากอดีตที่เคยกรี๊ดโวยวายลั่นบ้านแบบตกใจนอนไม่หลับฝันผวาอะไรเงี้ย ก็กลายมาเป็นว่ามองเขาได้ ถ่ายภาพเขาได้ พอเรามองผ่านพ้นความเขาเรียกว่าความขยะแขยงของเขานี่ที่เขามีขาแบบเยอะๆๆๆเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ย ก็เลยมองแบบเป็นเรื่องธรรมดามากขึ้น อย่างเช่นไส้เดือนก็เหมือนกัน ไส้เดือนวรุตาตอนเด็กๆนะคะ คือไม่มีความกลัว ตอนเด็กๆจะ ก็เรียกว่าไปขุดไส้เดือนมาตกเบ็ด ก็จะหยิกเขาแบบ ขาดท่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมาย้อนกลับไปมองอดีต เราเคยทำร้ายเขาเยอะ พอเห็นไส้เดือนที่ไหน เราก็อยากที่จะ เขาเรียกว่าขอโทษนะที่ได้ทำร้ายเธอ ก็เลยเป็นการช่วยเหลือเขา ทุกๆที่ที่เห็นไส้เดือนที่เขาเดินมาอยู่บนพื้นปูนร้อนๆ หรือกำลังโดนทรายที่กำลังรัดตัวเขาอะไรเงี้ย เพราะว่าไส้เดือนเขาต้องลื่นๆเนาะ ก็เลยกลายเป็นว่าเราช่วยเขาคือแบบ เราขอโทษกับสิ่งที่เราได้ทำในอดีตที่เราทำแบบเราไม่รู้อะไรเงี้ย แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่า เขาก็เป็นอีกหนึ่งชีวิตที่อยากมีชีวิตเหมือนอย่างเรา อยากมีชีวิตอย่างสบายๆเหมือนอย่างเรา อยากไปทางไหนก็มีแต่คนรักคนเมตตา ไม่อยากไปทางไหนก็เจอแต่คนที่คอยจ้องจะทำร้ายเรา จะกระทืบเรา จะฆ่าเราอะไรประมาณนั้น วรุตาก็เลยคิดกลับ พอคิดกลับแล้วเนี่ยมันก็เลย แล้วยิ่งวรุตามาอยู่กับธรรมชาติแบบเนี้ย อะไรที่เห็นแล้วคิดว่าตัวเองคิดว่าดีแล้วก็เลยอยากนำเสนอ ก็ต้องขอโทษน้องตะวันด้วยนะคะ ที่กลัว ก็พี่ก็จะไม่นำเสนอเรื่องเกี่ยวกับไส้เดือนกับ กิ้งไอ กับกิ้งกือแล้วนะคะ เพราะว่า เขาเข้าใจว่าถ้าคนที่กลัวแล้วคือกลัวจริงๆ พี่วรุตาก็ย้ำนะคะว่าเคยเป็นมาก่อน กลัวมากๆ กลัวแบบอยู่ในสมองแบบกลัวสุดๆ แต่มาถึงวันนี้เมื่อเราต้องมาอยู่กับสิ่งแบบนี้ คือเราต้องเจอเขา เมื่อเจอเขาจะทำยังไงให้ตัวเราได้มีความสุข และมองอย่างไรให้เห็นว่าเขามีประโยชน์ต่อเรามากๆจริงๆเลยนะคะ ก็มีหลายๆเรื่องนะคะ เกี่ยวกับการอยู่กับธรรมชาติ มันเป็นเรื่องที่ชีวิตสัมพันธ์จริงๆ ชีวิตเราสัมพันธ์กับต้นไม้ สัมพันธ์กับสรรพสัตว์ แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องงู งูเป็นเรื่องที่ ทุกๆคนกลัว ทำไมกลัว เพราะว่า คือเขาเป็นสัตว์ที่ไวเนาะ เวลาเราไปอยู่ใกล้ๆเขาเนี่ย เขาก็ตกใจ เขาก็ฉก แล้วงูก็จะมีงูมีพิษ แล้วก็งูไม่มีพิษ แล้วยิ่งเราแบบไม่รู้เรื่องด้วยอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งเราเผลอเราพลาดไปอย่างเงี้ย บางครั้งก็อาจจะทำให้ถึงชีวิตอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวัง วรุตาก็เลยเข้ามาศึกษาเรื่องงูด้วย เพราะว่ายิ่งหน้าฝนแบบนี้เขาก็จะ ก็เรียกมีลูกมีหลานเยอะ เขาจะขยายพันธุ์เยอะ แล้วก็โอกาสที่เราจะได้พบเจอเขาก็จะเยอะมากด้วย แล้วยิ่งแบบ บ้านที่แบบ รกๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเป็นสาเหตุที่วรุตาข้างบ้านจะต้องมีปูนอย่างเดียวเพื่อที่เราจะ ป้องกันตัวเราเอง แล้วเขาก็จะได้ป้องกันตัวเขาเองด้วยว่ามุมเนี้ยมันเป็นที่อยู่ของโกนนะ อย่าเข้ามาอะไรเงี้ย ขนาดวรุตาเทปูนแบบนี้แล้วนะคะ เขายังวิ่งผ่านมาวันนั้นยังเจอวิ่งผ่านขู่ฟ่อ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  มาหลบอยู่ตรงมุมที่วรุตาตอต้นไม้อยู่ใต้ซุ้มเนี่ย คือโอกาสที่เราจะเจอกับเขา แล้วเขาจะเจอกับเราโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ แล้วพอไม่ได้ตั้งใจเกิดการตกใจ พอตกใจแล้วตัวเขาเป็นตัวสปริงได้ง่าย เขาจะกัดเราได้ง่าย ฉะนั้นเลยทุกๆเรื่องที่วรุตามาอยู่ที่นี่มันก็เลยคือเรียนรู้ จะอยู่อย่างไรให้เราปลอดภัย หรือจะอยู่อย่างไรให้เราได้มีความสุขท่ามกลางธรรมชาติ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีข้อดีข้อเสียนะคะ ข้อดีอยู่ในเมืองก็มี ข้อเสียอยู่กับธรรมชาติก็มี ฉะนั้นเราจะเรียนรู้อย่างไร แล้วก็ปรับปรุงตัวเราเองอย่างไร เพื่อที่ให้เราได้อยู่กับทุกๆที่ที่เราอยู่ได้อย่างมีความสุข ก็ต้องขอโทษน้องตะวันอีกรอบนะคะ แล้วก็ขอโทษพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่กลัวกิ้งกือแล้วก็ไส้เดือน อยากให้ทุกๆท่านได้มีความสุข กับ สิ่งที่อยู่ตรงหน้า แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกับวารุตาในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย